สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัว กลับมาอีกแล้วนะครับผม และครั้งนี้นะฮะเขาก็กลับมากับภารกิจต่อเนื่องนะครับ จาก Shin Kamen Rider นะฮะสินค้าเพิ่ง เพิ่ง ผมเพิ่งได้ละกัน คือออกมาพักหนึ่งแหละ แต่ว่าผมเพิ่งได้มานะฮะนั่นก็คือ นี่ไง นี่ก็คือ Cyclone นะครับ มอเตอร์ไซค์ของ Kamen Rider หมายเลขหนึ่งนะฮะที่บอกว่าหมายเลขหนึ่งเพราะว่าท่อมันสีฟ้านะจ๊ะ เอเอ เอ ในรูปก็จะห้อยให้ดูว่า เอ้ยสองก็ใช้ได้นะ แน่นอน เดี๋ยวจะมีให้ดูนะว่าสองเขาจะใช้ได้อย่างไรอ๋อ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 อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันเลย นี่จ้ะ ด้านในหนึ่งถาดถ้วนนะครับ ก็จะมีตัวมอเตอร์ไซค์ Cyclone นะฮะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นไอตัวฐานอะฐานใสนะฮะ เอาไว้ลองแบบเวลาทำท่าขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะอ่าเอาไว้เอาไว้อ่าล็อกกับล้อมันนะครับ แล้วก็จะมีไอตัวเนี้ยจะเอาไว้แปะใต้ท้องเผื่อแบบเราติด stage act อะไรอย่างเงี้ยนะทำท่าเหินหาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีนี่มือสำหรับขี่มาให้หนึ่งคู่นะฮะ มีท่อสำหรับเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นของ Rider สองด้วยนะครับ เพราะว่า Rider หนึ่งเนี่ยท่อจะสีน้ำเงินเข้มๆ เหมือน navy blue นะ แต่ของ Rider สองเนี่ยมันจะออกสีเงินเงินตุ่นๆนะฮะ ออกเทาๆมากกว่านะครับผม มาแกะดูข้างในกัน และนี่ก็คือมอเตอร์ไซค์เมื่อคุณหยิบขึ้นมา มันจะมี นี่มันจะมีแผงพลาสติกอยู่ข้างในเนี่ยนะฮะ เหมือนเอาไว้แบบเอาเอาไว้หนุนท่อสองข้างอะนะ ไม่ให้ท่อแบบมันบีบชนกันอะไรเงี้ยนะฮะ เออบล็อกเอาไว้นะ บล็อกเอาไว้ อ่า เป็นไง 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 สวยนะ อ่า คือรู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะถอดแบบจากในภาพยนตร์มาเลยนะ เออเอาจริงๆ Figuarts มอเตอร์ไซค์ของ Kamen Rider ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ได้ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะฮะ ทั้งนั้นเลยนะ เออ มอเตอร์ไซค์เนี่ย เหมือนกับ น่าน่าจะเพราะว่าด้วยความที่ไม่ไม่รู้ว่าทำพลาอะไรมาบ่อยหรือเปล่านะ เออเราก็เลยรู้สึกว่าการทำการร้อยท่ออะไรของพวกเขาเนี่ยแบบมันโอเคนะ แล้วมันก็จะมีเนี่ยมีโช้คสปริงด้วยนะ อ่าเป็นไง เป็นไง เนี่ยมีจุดขยับ มีจุดขยับ เออ ล้อก็แน่นอนครับ นี่ก็ต้องหักแฮนด์ได้นะฮะ แล้วก็ต้องมีขาหยั่ง นี่ขาหยั่งปื๊ดออกมาอย่างนี้นะฮะ อ่า ขี่แล้วก็ รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะสมส่วนนะ เออ ขี่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์ใหญ่ไปไหม หรือว่าตัวคนขี่เนี่ยใหญ่เกินไปไหมนะฮะ ก็ก็รู้สึกว่า เอ้ย ได้ว่ะ เออ เพราะว่าอย่างบางคันเนี่ยเราเราอาจจะรู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์มัน มันเล็กกว่าตัวฟิกู figure ไปแล้วนะฮะ ยกตัวอย่างอย่างอ่า Rider Black เนี่ยยิ่งทำมันก็ยิ่งตัวใหญ่ใช่ป่ะ ในขณะที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยยังใช้รุ่นของที่เป็น ดี เอ็กซ์ เกาะเหล็กอยู่เลยอะ เพราะฉะนั้น Battle Hopper ก็จะดูคันเล็กๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าอ่าไอ้พวกตัวที่แบบเพิ่งผลิตขึ้นมาใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจะรับสเกลกับ คนขี่ดีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก้อนน้ำแข็งนี่นะครับ เวลาใช้ก็คือเขาเอาเอามาเสียบตรงนี้เลย ปื๊ดนี่ แค่นี้เลยแล้วมันแล้วมันก็จะอยู่แหละก็คือเราก็ไม่ต้องใช้ขาหยั่งนะฮะก็สามารถขึ้นขี่ได้เลยนะ เมื่อก่อนอะไม่ค่อยใช้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาขึ้นคล่อมขี่อะไรเงี้ยเราชอบตั้งแบบท่าแบบคล่อมแล้วก็เอาเอาขาขาคนขี่มายันพื้นไว้อะไรอย่างงี้นะฮะแต่บางทีช่วงหลังๆก็รู้สึกว่าเออก็อยากให้มันขี่ไปเลยเออพอทำท่าขี่แล้วก็ใส่ไอตัวฐานล็อกนี่เข้าไปก็เออมันก็โอเคมันก็สะดวกดีนะเออ สมดุลมันก็ได้นะฮะ balance ดีไม่ไม่ต้องหล่นนะฮะแล้วตรงใต้ท้องเนี่ย เนี่ยมันจะมีรูนะฮะก็คือให้เอาไอตัวฐานอีกอันหนึ่งนี่แหละที่จะไปเสียบกับ Straight Axle ได้นะฮะเอามาเสียบแล้วแบบเผื่อทำท่าแบบว่ามอเตอร์ไซค์มันจะเหินหาอะไรอย่างเงี้ยนะวุ้น เสยขึ้นมาอย่างงี้นะ อันเนี้ย ไม่ค่อยเข้าใจเขาเหมือนกันแต่แต่ว่าเดานะว่า น่าจะเป็นด้วยระบบระบบ การผลิตอะ ตารางการผลิตที่มันค่อนข้างเยอะนะฮะหลังๆบันไดนี่อัดของเล่นเยอะมากแล้วก็ด้วยความที่ Figuarts เองก็ เปิดไปหลายซีรีส์มากนะฮะทั้งทั้งใน ส่วนของภาพยนตร์หรือว่าจะเป็นซีรีส์โทคุหรือว่าจะเป็นอนิเมะ หรือจะเป็น blah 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 ที่มันจะออกมาในในหัวของ อ่า Figuarts เนี่ยมันเยอะมันก็เลยทำให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเพิ่งออกมาทั้งทั้งที่หนังมันก็ลาโลงมาตั้งแต่ช่วงช่วงประมาณ ต้นปีแล้วนะครับผม ก็นะก็รอมาประมาณนึงเหมือนกันจากไรเดอร์หนึ่งมาจนไรเดอร์สองออกเนี่ยจนมาได้ไซโคลนนะฮะก็อ่าแต่แต่ในที่สุดก็ได้แหละเออในที่สุดก็ได้แหละก็ชื่นอกชื่นใจกันไปนะครับ ขี่ง่ายนะฮะแล้วก็ไอ้มือที่ขี่เนี่ยก็คือเขาเขาไม่ได้ให้มาในในกล่องของตัว figure นะ ก็ถ้าจะขี่ก็ใช้อันนี้นะฮะบางคนก็อ้าวให้คู่เดียวแล้วแล้วยังไงล่ะหนึ่งกับสองก็ถ้าเกิดเราเอาตัว figure เทียบกันเนี่ยจะเห็นว่าหนึ่งกับสองเนี่ยคือถุงมือสีเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือแค่เปลี่ยนมือเนี่ยคือใช้ได้เลยนะฮะทั้งไรเดอร์หนึ่งไรเดอร์สองนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ไอ้ท่อที่เขาให้มาเนี่ยมันอะไรยังไงนะครับผม อันนี้ถอดให้ดูก่อนนะมันแค่แค่แปะเข้าไปเฉยๆเลย เนี่ยก็คือถอดออกมาได้เลยนะฮะถอดปึ๊ดอย่างนี้ออกมาได้เลยนะ ปึ๊ดป๊อปป๊อปป๊อปเนี่ยแล้วมันก็จะไม่มีท่ออย่างนี้นะซึ่งตรงท่อเนี่ยตรงท่อนะครับมันจะมีมันจะปั๊มปั๊มเอาไว้ว่า R กับ L นะฮะก็คือเราก็สังเกตได้เลยแยกได้เลยว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวานะเพราะว่าถ้าสลับกันเนี่ยมันจะแปะมันจะไม่ลงล็อกนะมันจะขบๆหน่อยมันง่ายมากนะฮะก็แค่แค่สังเกตว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวาแล้วก็คือแปะได้เลย นี่ส่องดูอันนี้ L ซ้าย ก็แปะเข้าไปปื๊ด นี่ R ขวาก็แปะเข้าไป ตอนที่ได้มาเนี่ยเหมือนกับเขายังแปะไม่สุดนะมันมันก็จะแบบว่าขยับแล้วมันก็จะหลุดง่ายนะจับนิดเดียวมันก็หลุดแล้วนะก็คือแบบพอประกอบแล้วเนี่ยเราก็เล็งๆหน่อยแล้วก็บีบๆมันเข้าไปหน่อยนะฮะเออมันจะได้แน่นๆหน่อยนะไม่หลุดง่ายนี่แค่นี้ก็เป็นของ Rider สองแล้วนะฮะ Rider สองก็สามารถเอาไปขี่ต่อได้ทันทีก็ ใครที่ รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องครบว่ะก็เบิ้ลไปเลยนะฮะคืออันเนี้ยอันเนี้ยผมอะผมอะสั่งมาแค่อันเดียวก่อน นะสั่งสั่งมาแค่อันเดียวก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าว่า ตอนที่มันออกเนี่ยเราจะไหวแค่ไหนนะฮะซึ่งตอนนี้พอสั่งมาอันเดียวปุ๊บแล้วก็อ่ะโอเคคิดคิดว่าน่าจะได้นะเดานะว่าน่าจะได้ก็ ทาบทามโทชิทอยเอาไว้นะฮะว่าเออมันจะมีเหลือไหมแต่แต่ไม่รีบนะไม่รีบถ้ามันจะมีเหลือตามมาที่หลังยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอละกันเออเอาละกันนะ ก็โทชิบอกว่า มีอีกล็อตหนึ่งนะฮะแต่อาจจะเข้าช้าหน่อยอะไรอย่างงี้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป confirm กับโทชิอีกคันหนึ่งเพราะว่าก็คิดแล้วว่าน่าจะต้องสองคันแหละเออมันจะได้แบบขี่ได้สองตัวนะเพราะว่ามันมีฉากที่แบบมันขี่กันสองคนอะแล้วแบบที่มันตราตรึงผมนะก็คือฉากที่ไรเดอร์สองมันขี่ไปขวางหน้าแล้วเอามือหยุดรถไว้เนี่ย มันเท่มากเลยตอนนั้นรู้สึกมันเท่นะมันต้องขี่สองคนนะมันต้องขี่สองคนนะอืมไง ไงแต่ก็เป็นเหมือนการตลาดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ต้องต้องก็ต้องทำรถให้มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวให้มันต่างกันนิดนึงนะแล้วก็แบบให้ท่อมาเปลี่ยนนะเออมันจะได้เบิ้ลสองคันแต่ที่สำคัญสุดๆเลยก็คือมันดันไม่ใช่ของธรรมดาตัวธรรมดาเนี่ยมันดันเป็นตัว limited แถมกล่องน้ำตาลนะนะเออ เพราะฉะนั้นก็ก็เขาก็ผลิตตามออเดอร์นะฮะก็ถ้าคือมัน มันไปอยู่ในมือของคนที่เขาสะสมจริงๆหมดเมื่อไหร่เนี่ย มันก็คือจะหมดเลยแล้วจะลองสังเกตได้ว่าไอ้พวกตัว limited แถมกล่องน้ำตาลทั้งหลายเนี่ย มันมันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่แบบมันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลยมันเกลื่อนตลาดเลยเราสามารถหาซื้อได้แบบเกลื่อนๆสบายๆเลยนะราคาเท่าไหร่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วมันก็จะมีอยู่ในช่วงหนึ่งในจุดๆหนึ่งพอผ่านช่วงนั้นไปปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เห็นมันเลยนะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันไปอยู่ในมือของคนที่เขาเก็บจริงๆหมดแล้วอ่ะอ่าคนที่เขาเก็บจริงๆเขาก็จะไม่เอาออกมาขายใช่ป่ะ จนกว่าจะจะต้องมีเหตุให้ต้องขายอะไรเงี้ยแต่ก็คือมันจะอยู่ในมือคนเหล่านี้นานนะฮะเพราะนั้นมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้อ่ามันหายไปจากท้องตลาดเราไม่เห็นเลยนะฮะ กลายเป็นแบบว่าจากที่เคยเห็นเกลื่อนๆนะก็กลายเป็นนานๆจะเห็นหลุดมาสักทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ถ้าใครที่คิดว่าจะสองก็ก็สองไปเลยนะฮะสองไปเลยนะนะว่าให้สองไปเลยนะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าก็ ยืนข้างๆคนนึงหรือไม่ก็ยืนกันสองคนแล้วก็จอดไปคันนึงก็ได้ก็ได้อ่ะเอาที่สะดวกนะฮะเอาที่สะดวกแต่ผมว่าผมสองผมสองผมสองแต่สำหรับไรเดอร์สองบวกหนึ่งกับ New Cyclone เนี่ย อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเอออันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้จองทั้งคู่เลยไม่ได้จองทั้งคู่เลยปล่อยผ่านทั้งคู่เลยปล่อยเบอร์ทั้งคู่เลยไม่ทันด้วยเออไอตอนไรเดอร์เนี่ยตั้งใจเลยว่าไม่เอาแต่พอมอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยคือแบบ ไม่ทันจริงๆช่วงหลังๆทำงาน ติดติดกันไปนิดนึงไม่มีเวลาขนาด inbox ในเพจยังไม่ค่อยได้ตอบเลยขอโทษด้วยกันละกันนะฮะสำหรับคนที่ inbox มาแล้วผมตอบช้านะขอโทษจริงช่วงนี้ไม่ได้เข้าเพจทุกวันนะครับนานๆเข้าทีนะเออ อ่ะ นี่ก็คือความสวยงามที่แบบ มอเตอร์ไซค์มันก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมากหรอกเราก็จะให้ชมความสวยงามไปเรื่อยๆนะฮะว่าอ่ะไรเดอร์หนึ่งมันขี่มันเป็นยังไงไรเดอร์สองขี่มันเป็นยังไงแบบ มันโอเคกันไหมขนาดไหนนะสวยงามขนาดไหนคุณจะได้แบบว่า ตัดสินใจอ่ามันเป็นเหมือนแบบประกอบการตัดสินใจได้ว่าเออฉันจะเอายังไงเพราะว่าในตอนเนี้ยที่ของมันเพิ่งเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะมันยังพอหาได้นะฮะเออจะได้ ไอ้นี่ไปเลยว่าจะเอาคันเดียวหรือจะเอาสองคันดีหรือใครจะทำสามสี่คันอะไรก็ว่าไปอ๋อแต่ตอนหลังมีไอ้บัตตะออกออกมาแล้วก็มีไซโคลนของบัตตะออกออกมาอีกนะฮะก็คันเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนโทนสีเท่านั้นเองนะฮะ ก็มีคนมายุอยู่บอกว่าให้ซื้อบัตตาออกสิบตัวกับมอเตอร์ไซค์สิบคันก็แม่นะอืม อ่ะ มาสู่การให้คะแนนกันดีกว่าครับสำหรับไซโคลนชินไซโคลนคันนี้นะฮะ ผมให้ไปที่ สองอูฮูครึ่งแล้วกันอ่าสองอูฮูครึ่งแล้วกันคือคือก็ชอบไอ้ความที่มีลูกเล่นให้ให้เปลี่ยนอะไรได้นะฮะแต่ด้วยความที่มันก็คือมอเตอร์ไซค์แบบทั่วๆไปอะนะเออมันเป็นมอเตอร์ไซค์เฉยๆที่ไม่ไม่ได้มีลูกเล่นแปลงลงแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ให้ที่คะแนนความสวยงามไปที่สองอู้หูครึ่งครับผม อ่ะใครมีแล้วหรือใครอะไรยังไงลองลองมาแชร์กันในคอมเมนต์ดูนะครับผม ตอนหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย